สาธุ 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 ขอให้ร่ำรวยหมื่น
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามาชมพิธียกเสาเอกเสาโทนะคะ ว่าเขาทำกันยังไงนะคะ บางที่ก็จะทำไม่เหมือนกันนะคะ บางที่ก็จะทำแบบเรียบง่าย บางที่ก็จะมีการบวงสรวงบูชานะคะ ขอให้สำเร็จสมปรารถนาการเงินการงานนะคะ สร้างบ้านหลังใหญ่ให้สำเร็จรวดเร็ว รวยๆปังๆนะคะท่านคะเราไปดูพิธีและขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ว่าทำกันยังไงไปชมกันค่ะ
เอาเพื่อเพื่อให้ได้ทุกหลุมด้วยเด้อ
อันนี้ อันนี้ทั้งหมดเลย เอออันนี้โปรยหน่อยงอกเงยเจริญ
เอาลงหมดเลยเหรอคะ
เดี๋ยวนั่นเป็นเสารองตัวไปเสาเอกเสาโทยัดนั่น แล้วทีนี้เริ่มจากต้นบัตร อันนี้เรียงนี่อย่าง บัตรไปเลย ทุกอย่าง เอาหมดเออ ความอย่างเมืองเมืองเนาะ อ๋อทักษิณาอย่างนี้นะ ให้ได้ทุกเสาทุกหลุมอย่าข้ามเสาลูกโง่
อ้าวทับลง ได้ อ้าวมาบาดนี้
แบบเสา
เอาไปนี่เลยบ่
เหลืองเออ อ้าวไป
ไป
ยัดไปลูกทุกเสา
อ้าวผูกทรัพย์ลงไปเจริญรุ่งเรืองงอกงามเด้อทรัพย์หลั่งไหลมาหมื่นล้าน ล้าน
ขนาดน้ำไว้แต่เกิด ใจจะเกิดอยู่คนเดียว อันนี้จะเป็นเสาเสาเอกเนาะ เสามิ่งบารมีแห่งสุริยะ อันศักดิ์สิทธิ์ นำอัญเชิญเขาบอกเครื่องมือทำมาหากิน ส่งผลถึงความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเนาะ เสาเอกก็เปรียบเป็นจังบุรุษ ผู้ที่สร้างสรรค์ถักทอ ความอุดมสมบูรณ์เพิ่มพูนพัฒนาการท่านประธานไปยืนอยู่ตรงที่เสา เดี๋ยวท่านจะเป็นคนผูกผ้านะ ปู่จะถามสามครั้งถามครั้งแรกบอกไม่เอา ครั้งที่สองไม่เอาครั้งที่สามบอกเอานะ ขอแต่งเสาเอกค้ำสุริยะแก้ว ให้เพิดแพร้วประกาศสิทธิ์ไว้ให้ไพศาล สินจกรยาโบราณ สินกันบรยาสิบสองหิคองสิบสองคองสิบสี่ เจนกรรมรยาอันตกรยาร้อมรวมภาคองค์การสวรรค์แห่งทวยเทพเทวดา มาประยุกต์หลอมรวมไว้ให้เป็นสิทธิ มันจะกรยาให้สิบสองคองสิบสี่เนรมิตอันตรยาให้บังเกิดในวาสนา แต่งเสาคำฐานให้มุ่งมั่นด้วยศรัทธา มันจะกรยาวางรักแต่งให้เจิดจ้าด้วยชัยยะเป็นบารมีเอาบอลนี่บอ งูแม่ร้ายออกไทยเอาบอ
บ่เอา
เอาบอลนี่บอ กิ่งไม้แห่งไตอ่างข้างเอาบอ
บ่เอา
เอาบอลนี่บอมหาเศรษฐีใหญ่อุดมสมบูรณ์เพิ่มพูนวัฒนาเอาบอเอา เอาเอามาผูกเอาเด้อพาขึ้นมามา
เอามามา
พาขึ้นมามาผืนหนึ่ง ติดเพิ่มพูนขวัญในราศี สถิตให้มิ่งแก้วเป็นบารมีโชคพูนทวี สำเร็จด้วยบารมีบุญเด้อ สิทธิการยะวสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการยะตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิราโพนิรันตรังสัพพสิทธิมหาประสิทธิพระวันตุเมพระวันตุเตเอาแต่งเลยที่นี่ ให้สำเร็จด้วยชัยบารมีแต่งไว้ให้เป็นรักปักไว้ให้เป็นสี ผ้าผ่อนแพรวพันเจ็ดสี
รวยรวยรว
รวยรวยรวย
ย
รวย มหาเศรษฐีขึ้นเรือสำเภาแก้วเอาเงินร้อยล้านหมื่นล้านแสนล้านมากองเอาบ่เนาะ สาธุเอาเอากระผูกเอาเด้อ พุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิ ผูกไว้ให้เป็นหลักเป็นฐาน เอาคำว่าแม่มารองรับด้วยบารมีการ พ่อแม่ส่งเสริมหนุนนำ ทรัพย์สินเงินทองมาแล้วให้เพิ่มให้พูน เงินทองเพิ่มพูนวันนะไว้ในราศี ทุกสกุลเงินบาทหลั่งไหลมาพูนทวี ขอให้เคหสถานเรือนชานนี้เป็นเรือนแห่งมหาเศรษฐีนิมิตอันมงคล ให้เสาโทรองรับเงินหมื่นล้าน ประกาศสิทธิ์รองรับไว้ในหลักกุศล ให้ร่ำรวยโชคดีเป็นนิมิตอันมงคล ให้สูงกว่าคนสำเร็จยิ่งกว่าคนสำเร็จเหนือคนชัยชนะมงคลร่ำรวยร่ำรวยสำเร็จจงทุกประการเทินใช่
ใช่
โย
โย
ใช่โย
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 ใช่โย รวย
รวยรวยรวย
รวย หมื่นปกติพระอาทิตย์จะ
ขอสิทธิการยะบันดาลสิทธิเลิศ
แต่นี่พระอาทิตย์
ให้สูงประเสริฐกว่าใครในดังคำขาน ภาคเช้าเริ่มต้นร่มเย็นในภาคปฏิหาร และเวลาเหลืออีกนะคะเหลืออีกเก้านาที เก้าโมงเก้านาทีนั้นสัพพรังสีนิมิตเป็นมงคล แสงสุริยะทรงกฎอันทรงฤทธิ์ เนรมิตเป็นหลักในกุศล รองรับ ในภาคกริยะประกาศสิทธิ์เป็นนิมิตอันมงคล สูงสำเร็จสูงในกุศลด้วยชัยยะเป็นบารมีและในวาสนา ขอนาทีนี้เทพเจ้าจงปัก คุ้มครองรักษาบุญญา ให้พิธีกรรมพิธีการสำเร็จด้วยชัยยะพระบารมี นาทีแห่งความสำเร็จนิมิตแก้ว ให้เพลิดเพลินสูงส่งกว่าใครในราศี นาทีแห่งโชค ให้สำเร็จด้วยชัยยะเป็นบารมี ขอมหาแห่งนาทีเปรียบประดุจพลังแห่งจักรวาล ขอวินาทีนี้เป็นวินาทีแห่งความสำเร็จ ลายันโตโพธิยา อภิเสเกสัพพุทธานังอาตปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังครังสุปาภาตังสุโหตังสุโนสมุโตจัสุตังทังนกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิสิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวารพันตเตปทักขิเนประวัติสัพพมังครังรักขันธสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะอายุวันโนสุขังพลังชัยยะชัยยะจงบังเกิดนาพิธีกรรมพิธีการด้วยเถิดใช่ ใช่ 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 รวย รวย ชยันโตโพธิยาโมเรสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยหิตยเสตยมังคะเรอปาราจิตปันรังเกสิงเสภริโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาตปัตโตปโมตติสุนัขตังสุมังครังสุปาภาตังสุโหติตังสุกโนสุปโตตัสสิงตังกายตังยังกัมมะกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนไป ไป รวย รวย รวยรวยรวย สาธุสาธุสาธุ ขอให้ร่ำรวยเงินล้าน
ค่ะสำหรับพิธียกเสาเอกเสาโทนะคะ ก็จะมีการรำบวงสรวงด้วยนะคะทุกท่านคะเป็นไงบ้างคะจากที่ทุกท่านดูมาเหมือนกันหรือไม่นะคะ กับที่ทุกท่านเคยเห็นนะคะ นี่นะคะที่เหมือนที่เราว่านะคะท่านคะบางที่จะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละจังหวัดแต่ละภาคจะไม่เหมือนกันนะคะ บางที่ก็ทำแบบเรียบง่ายนะคะ ถ้าทุกท่านนะคะเห็นจากที่ไหนมาแตกต่างจากที่นี่นะคะ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นได้นะคะ ทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะจากลากันไปแล้วนะคะสำหรับท่านไหนอยากติดตามคลิปวิดีโออะไรต่อไปนะคะ กดติดตามไว้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาลงให้ดูเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ